เราสามารถนำโรสแมรี่มาใช้งานอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรก ๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าโรสแมรี่เนี่ยเขาเป็นสมุนไพร เราก็สามารถที่จะนำโรสแมรี่เนี่ยเอามาไว้ใช้ในการปรุงอาหารได้นะคะ ประเภทพวกอาหารปิ้งย่างต่างๆ ใช้ได้ทั้งกับเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ หรือจะเอาไปใส่ในน้ำซุปก็ได้ ด้วยความที่ว่าเขาจะมีกลิ่นและรสชาตินะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ จะช่วยทำให้ชูรสของอาหารที่เราทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบที่จะเอาไปประกอบอาหาร และอยากจะได้คุณประโยชน์จากโรสแมรี่ วิธีการง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเอาไปชงชา เพียงแค่เราเติมน้ำร้อนในใบโรสแมรี่ไม่ว่าจะเป็นใบแห้งหรือใบสดก็สามารถมีชาดื่มได้แล้ว ด้วยความที่ว่าโรสแมรี่เนี่ยเขามีสรรพคุณในการบำบัดรักษาร่างกายเยอะมากๆนะคะ เราสามารถใช้เขาได้ทั้งในแบบวิธีการรับประทานนะคะ หรือจะเป็นการใช้สารสกัดหรือน้ำมันหอมระเหยจากโรสแมรี่ก็ได้ ใช้กินใช้ทาใช้กลิ่นได้หมดเลย เห็นไหมคะ คือโรสแมรี่เนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายเลย ตอนนี้พี่แอ๋มก็ปลูกโรสแมรี่ไว้ที่บ้านสวนนี้เยอะมากๆเลยค่ะ และโรสแมรี่ที่พี่แอ๋มปลูกนะคะ เราจะมีอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกัน ก็คือในแบบของสายพันธุ์ที่เป็นพุ่ม แล้วก็สายพันธุ์เลื้อยนะคะ สายพันธุ์เลื้อยเนี่ยจะดีหน่อยตรงที่ว่าเขาจะมีดอกให้เราชื่นชมด้วยนะคะ และดอกเขาก็จะออกในช่วงฤดูหนาว อันนี้ก็เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ เพิ่มความหอมและความสวยให้กับสวนของเราได้แบบง่าย ๆเลยค่ะ